ถนน8สายที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จการที่ชีวิตของเราได้เกิดมากว่าเราจะรู้ว่าถนนสายไหนจะนำเราไปสู่เส้นชัยในชีวิตของเรา เราก็จำเป็นที่จะต้องเดินหาถนนสายนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องรู้ว่าเราจะไปที่ไหน เส้นทางมันอาจจะมีหลากหลาย แต่เป้าหมายของเราจะต้องชัดเจน สวัสดีนะคะ ครูมน วันนี้ครูมนมีถนน8สายที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ลองมาดูนะคะว่าถนนแต่ละสายเราต้องทำอย่างไรกันบ้าง ถนนสายแรกที่เราจะต้องเดิน เราจำเป็นที่จะต้องเดินไปในโลกภายในของเราให้มากที่สุด ให้มากกว่าโลกภายนอก ให้เรารู้จักตัวเองของเราให้ดี แล้วสิ่งดีๆข้างในมันจะทำหน้าที่ให้กับเราในการดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ภายในสำคัญที่สุด สายที่2จงเป็นผู้ให้ให้มากกว่าผู้รับ เมื่อเราให้เราจะรู้สึกว่าเรามีมากมาย แล้วสิ่งเหล่านั้นจะเติมเต็มชีวิตของเรา เข้าใจเขาให้เท่ากับเข้าใจเราการเข้าใจผู้อื่นมันจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเราง่ายขึ้น โลกนี้จะเต็มไปด้วยความรักและความสวยงาม ถนนสายที่4รู้จักขอบคุณให้มากกว่าการขอโทษ การขอบคุณมันหมายถึงการซาบซึ้งในชีวิตของเรา เราควรจะมองเห็นสิ่งดีๆให้มากกว่าสิ่งแย่ๆ ถนนสายที่5รับฟังคำติชมให้มากกว่าคำชื่นชม เพราะคำติชมเหล่านั้นเราสามารถพัฒนาต่อยอดให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้นได้ ถนนสายที่6เลิกมองหาแต่ให้กลับมองเห็นในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพราะการมองหาเราจะรู้สึกขาดตลอดเวลา ถนนสายที่7เลิกตั้งคำถามแต่พยายามหาคำตอบ เลิกสงสัย เลิกกังวล แต่พยายามหาคำตอบในชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น แล้วตัวเองก็จะพบกับความสุขมากขึ้น ถนนสายที่8จงอยู่กับปัจจุบันให้มากกว่าอยู่กับความทรงจำ เพราะความทรงจำแม้จะดีหรือไม่ดี เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ปัจจุบันสามารถทำให้อนาคตของเราเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราลงมือทำ จงทบทวนถนนทุกสายของคุณนะคะ ว่าคุณกำลังเดินได้ถึงไหนแล้ว และจงอย่าสงสัย ถ้าเราลงมือทำแล้วไม่ล้มเลิกความสำเร็จก็จะไม่ไปไหน